สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูขนมไทยมานำเสนอเพื่อนๆกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมต้มนั่นเองค่ะ เพื่อนๆที่เห็นต้นคลิปเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะพอเดาได้นะคะ ขนมต้มเนี่ยเป็นเมนูขนมที่หารับประทานค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าเมนูนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาทำง่ายมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ มะพร้าวขูดขูดเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เราจะใช้สำหรับตัวไส้เนี่ยสองร้อย กรัม แล้วก็สำหรับตัวคลุกขนมเนี่ยหนึ่งร้อย กรัมค่ะ เกลือ หนึ่งทับสี่ ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งร้อย กรัม และสุดท้ายเป็นน้ำค่ะ จะเป็นน้ำใบเตย น้ำอัญชัน หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำผสมสีผสมอาหารค่ะ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากผสมตัวแป้งก่อนนะคะ เราจะเทน้ำใส่ลงไปในแป้งข้าวเหนียวของเราค่ะ วันนี้เนี่ยเราเลือกใช้เป็นน้ำผสมสีผสมอาหารนะคะ เพราะว่าเราไม่มีใบเตยแล้วก็ไม่มีอัญชันค่ะ แล้วก็เลยใส่กลิ่นใบเตยลงไปใน ตัว น้ำ ที่ผสมสีผสมอาหารเรียบร้อยแล้วนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้เขามีกลิ่นแล้วก็มีสีขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นวดจนเขาได้ที่นะคะ เราก็จะพักในส่วนของแป้งเอาไว้ก่อนค่ะ ในอัตราส่วนของแป้งเนี่ย ถ้าหากว่าแฉะเกินไปสามารถเติมแป้งข้าวเหนียวได้ แต่ว่าถ้าเขาแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ แต่ว่าค่อยๆเติมไปนะคะ ถ้า เอ่อ เราเติมเร็วเกินไปเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะมีความแฉะความแห้งอีกนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำตัวไส้กันค่ะ เทน้ำตาลลงไปใน กระทะหรือว่าหม้อก็ได้นะคะ ตั้งไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ รอจนน้ำตาลของเราเนี่ยเริ่มละลายค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายดีแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ตัวมะพร้าวเส้นของเราลงไปนะคะ จากนั้นก็ผัดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดจนกว่าไส้ของเราจะมีความแห้งแล้วก็เหนียวเล็กน้อยนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยต้องระวังอย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวไส้ของเราจะมีกลิ่นไหม้ ซึ่งน้ำตาลเนี่ยเขาไหม้ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ต้องผัดอย่างใจเย็นแล้วก็ระมัดระวังนะคะ เมื่อผัดจนไส้สวยเหนียวแล้วก็มีความหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็พักเขาเอาไว้จนกว่าเขาจะอุ่นดีนะคะ แล้วเราค่อยนำมาปั้นค่ะ ในระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะมานึ่งตัวมะพร้าวเส้นสำหรับคลุกตัวขนมไว้นะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นก็นำมะพร้าวลงไปนึ่งค่ะ ซึ่งมะพร้าวเนี้ยเราลืมถ่ายให้ดูค่ะ คือจริงๆแล้วเราต้องนำมะพร้าวไปคลุกกับเกลือก่อนนะคะ คลุกแล้วก็ค่อยนำเขาลงมานึ่งแบบนี้ค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็ยกลงจากเตาแล้วก็พักตัวมะพร้าวเส้นสำหรับคลุกเอาไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ตัวมะพร้าวสำหรับทำไส้ของเราเนี่ยเขาก็เริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเขามาปั้นแบบนี้ค่ะ ปั้นให้เขาแน่นๆหน่อยนะคะ เวลาห่อเนี่ยจะได้ไม่ลำบากค่ะ อยากได้ลูกขนาดไหนก็แล้วแต่เราจะปั้นเลยนะคะ เมื่อเราปั้นไส้เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาของไส้มะพร้าวแบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็จะนำตัวแป้งที่เราพักเอาไว้เนี่ยมาปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ แบ่งให้เขามีขนาดเท่าๆกัน แล้วก็แผ่เขาออกมาให้เป็นแป้งบางๆค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบแป้งหนานุ่มเนี่ยก็สามารถเอ่อเพิ่มขนาดแป้งแล้วก็ไม่ต้องแผ่เขาออกมาให้บางมากก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแป้งบางๆเนี่ยก็แผ่เขาออกมาค่ะ ให้แบบมีความบางตามที่เราต้องการได้เลย พอแผ่เขาจนเป็นแผ่นกลมได้ตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็ วางไส้ลงไปค่ะ แล้วจากนั้นก็ค่อยๆห่อให้เขามิดค่ะ เวลาห่อเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ถ้าเราห่อไม่ดีเนี่ย เอ่อ เวลาที่เรานำตัวขนมไปต้มไส้เขาก็จะแตกออกมานะคะ เมื่อเราห่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เตรียมนำตัวขนมต้มของเราเนี่ยไปต้มได้เลยค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ พอน้ำเดือดดีเนี่ย เราก็ใส่ตัวขนมต้มของเราลงไปต้มได้เลยค่ะ วิธีเช็คนะคะว่าขนมของเราเนี่ยสุกดีหรือยังก็คือให้เราสังเกตค่ะว่าถ้าเขาลอยขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าเขาสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระชอนเนี่ยช้อนเขาเพื่อนำขึ้นจากน้ำแล้วก็นำไปคลุกกับตัวมะพร้าวนะคะ นำขนมต้มที่เพิ่งขึ้นมาจากน้ำเนี่ยมาคลุกกับมะพร้าวแบบนี้ได้เลยค่ะ คลุกให้ทั่วทั้งชิ้นเลยนะคะ เมื่อเราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยเราก็นำเขามาเสิร์ฟตอนที่ยังอุ่นๆแบบนี้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูขนมต้มของเราในวันนี้ อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นเมนูขนมที่ทำง่ายแต่ว่าหารับประทานค่อนข้างยากนะคะ ถ้าหากว่าใครรู้วิธีการทำขนมต้มแล้วเนี่ยก็ สามารถทำรับประทานเองได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ